ครับเราก็กำลังจะไปกินข้าวกัน ไปเป็นขโยงเลย
ไปถล่ม
เดี๋ยวให้ปอนเลือกร้าน
เฮ้ย
ครับ แม่งจะกัดเราเปล่าวะหน้าตาแม่งไม่เป็นมิตรเลยสัตว์ กินเหล้ากินเหล้า ร้านคาวบอยนี่มีทุกที่เลยนะฮะ เป็นในเมือง นี่มันในเมืองใช่ปะ ในเมืองเลยเนาะ
ในเมืองเลยในตัวเมืองเลย
แต่ของกินที่นี่นะครับเหมือนตลาดเมื่อเย็นอะแบบราคาดีมากไม่แพง เนี่ยเฮ้ยตลาดไหนโอเค เจอตลาดแล้ว ครับ ปอนพาเที่ยว เนี่ย คาเฟ่ผลไม้ปั่น ไปเลยเข้าเลยเข้าเลย
ฝั่งนู้นก็มี
นี่ไงซูชิที่นี่ สรุปคือไม่มีที่นั่งให้เรานะครับ เชี่ย คนดี <laughs> จบได้กินเบียร์ <laughs> บรรยากาศดีบรรยากาศดี
เลยโมโน เข้าทาง
คืนนี้นอนหลับต่ออีกแล้ว นี่ก็บรรยากาศสบายๆครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนักกีฬา เดี๋ยวสั่งพี่เจ <laughs> หิวเบียร์ไปหมดแล้วครับตอนนี้ โหลดอย่างรวดเร็วรอทุกคน ซื้อของมากินด้วยกัน บรรยากาศดีนะ ฟ้าฉาย เอ ยิ้มหน่อย <laughs> ฟ้าฉายง่วงยัง ง่วงนอนยัง
ยิ้มแห้งแล้ว
<laughs> ครับดูครับ กินไอติมกับเบียร์
ใช่ของดีอันนี้ของใครเนี่ย
ของใครจะกินเหรอ
นะ
จะกินเหรอโอเคเอาดิ
เดี๋ยวช่วย
โอเค เอาวะกล้ามใหญ่กันพอดี ชิบหายหมดแล้วทีมงาน เนี่ยก็เป็นหมูย่างไก่ย่าง ครับ อันนี้เป็นน้ำแห่งชัยชนะ ฉลองชัยชนะก่อนเลย เดี๋ยวรอทุกคนมา ไอ้ปอนมันไปซื้ออะไรวะไอ้เหี้ย
ไปขี้
ปอนไปขี้อยู่ เอ้ยมากินเบียร์ดีกว่า ไปไปไป ปล่อยให้นักกีฬาอดทนรอได้แชมป์เอ้
ฉลองก่อน
งั้นลงไหน
เบียร์ที่นี่ อร่อยมาก โอเคไป สี่ทิศหน้าก่อน เท่สวย ยกแขนสวยกดลงเจกดข้างมา
หายใจเบาๆหายใจเบาๆ
โคตรเดือดนะเดี๋ยวเหนื่อยแล้วอย่าเก่งแรงอย่าเก่งแรง
พอถึงบนเวทีก็โพสให้ไวนะคะ
นี่ไงเป็นสาเหตุที่มีรอยสักด้านหลังกล้ามหลังหาย ทั้งคู่เลย ถึงเจไม่หายแค่มันไขมันเยอะสุดเฉยๆถ้ากดหลายๆรอบก็จะลง
เปลี่ยน
พี่เจสวย จัดเจท้อง บ๊อบเห็นว่ายกกระดกปลายเท้าก็ได้ยกนิ้วเท้าก็ได้ นี่ยกนิ้วเท้าไว้โอเค หายใจครึ่งหนึ่งป่ะ side chest ดูคนหัวเนี่ยโอเคไปต่อพี่ห้าห้าปึ๊บ
อย่าก้มเยอะ
ย่อปั๊บ ต้องคิดเยอะ
มองกรรมการเลย
ก้นบ๊บ สวย1 2 3 4 5ป้าย จบ <laughs> อาจารย์คนสอนของเรานะครับ
เออ
อาจารย์จริงหนัง
ซ้ายแล้วขวา
ทุกอย่างเลย
ขวาก่อน
เนี่ยโพสไม่จบไม่ได้กินข้าวแล้ว
หนึ่ง ขวา
ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ไว้เจอกันพรุ่งนี้งานแข่งนอนพักผ่อนกันก่อน ดูสภาพ เมายัง
บัง